ใครที่กำลังมองหาร้านจำหน่าย ไอ ดี Pass ขอแนะนำร้าน Easy Farm มีบริการกด game pass และจำหน่าย ไอ ดี Pass map ต่างๆ เช่น map Anime Adventure map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Adventure นะครับผมจะมาสรุปอัปเดต สิบห้าจุดศูนย์ เอ้ย จุดห้าจุดศูนย์ กันนะครับ ก็คืออัปเดต Summer นั่นเองนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างเนาะ บอกเลยว่าเป็น patch ที่เปลี่ยน meta แน่ๆ แน่นอนนะครับ ก็อาจจะมี meta ที่เพิ่มเข้ามาเป็นอย่างแน่นอนเลยนะครับ เพราะว่าอีเวนต์ Summer นี้จะเหมือนอีเวนต์คริสต์มาสของในปีที่แล้วเลยนั่นเอง ก็คืออีเวนต์แบบ ดี โอ เลยนะครับ แบบเดียวกันเป๊ะเลยนะครับ ก็จะเป็น Summer Event ตัวนี้เนาะเดี๋ยวพี่จะพูดถึง Summer Event ที่หลัง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหัวข้ออัปเดตมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกก็คือ New Event Summer ก็คือ Event Summer ตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็จะมีเป็นประตูให้เราลงปกติเลย อ่านี่ก็จะมีเป็น Event Unit นะครับ ก็จะเป็น Limited Time ตัว Limited นั่นแหละ อ่ะ เป็น Secret Unit ด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีเป็น Summer Skin เนาะ อ่ะ นี่ประมาณนี้ แล้วก็จะมีเป็นพวก อ่า ต้องเรียกว่าเป็น buff แล้วกันนะครับ เป็น skin ที่ buff นะครับ ถ้าเราใส่ skin ตัวละครตัวนั้นแล้วเอาไปลงในประตู Summer มันก็จะ buff buff rate drop buff damage อะไรพวกนี้แล้วแต่ระดับของ skin นั่นเองนะครับประมาณนี้ ต่อมาเป็นนี่เขาก็จะบอกไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เป็นหัวข้อก็จะบอกนะครับว่าเอ้ย skin ใหม่นะจะช่วยเพิ่ม damage เท่าไหร่เท่าไหร่ก็จะมีบอกใน detail เนาะเราสามารถกดดูได้นั่นเองนะครับนี่เดี๋ยวประมาณนี้ แล้วก็จะมีทั้งหมดเอ่อมีเพิ่มเลเวล Battle Pass อีกสิบเวลนะครับเออพี่พูดแล้วพี่เนี่ยเริ่มลิ้นพันละนี่เลยนะครับ Battle Pass ตอนนี้ขยายเป็นเวลหกสิบแล้วนั่นเองนะครับนี่เห็นไหมก็จะมีเป็นท่าท่านอนของใครก็ไม่รู้นะครับอ่าพี่ไม่มั่นใจนะท่านี้นะครับแล้วก็จะมีเป็นของที่เอาไว้ใช้ใน Event Summer เนาะประมาณนี้นะครับ เราจะไปกันอย่างรวดเร็วเพราะไม่มีอะไรมาก More unit have become trade นะครับไอตัวจากเอ่อเจ้ามาโดกะคือ trade ได้หมดเลย แล้วก็ใครที่ไม่ลงประตูโฮมูระไว้ดองไว้เยอะก็คือประตูหายนะครับเศษก็ไม่สามารถรวมได้แล้วนะครับ อันนี้เอ่อมันเป็นข้อพิพาทของพี่เองนะครับ แต่ก็เกมมันก็ไม่ประกาศเนาะว่าจะลบนะครับ ลบออกนะเออเขาบอกว่า rotate out ก็คือเอาออกไปเฉยนะก็คือไอ้ตรงอีเวนต์น่าจะเอาออกอย่างเดียวแต่ว่ามันเอาประตูออกไปด้วยนะครับเออซึ่งโฮมูระพี่เป็นสิบ สิบตัวเลยนะครับ ก็หายไปแล้วอ่ะช่างมันนะครับแล้วก็เขาจะทำให้เรา warp เข้าประตูหรือว่า warp เข้าโหมดที่เรากดสตาร์ทเนี่ยเร็วขึ้นนั่นเองนะครับนี่ไหมโอเคประมาณนี้แล้วก็จะเป็นเปิดแชทเสียงเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีแชทเสียงแล้วเนาะใครที่ยืนยันตัวตนไว้ก็สามารถเปิดไมค์คุยกันได้แล้วนั่นเองต่อมาก็จะเป็น quest Evo นะครับ quest event ก็จะมีเนาะนี่เลยนำมาดูใน quest ได้นะครับ ก็จะเป็น quest reroll กับ quest ฆ่ามอนนะครับนี่ก็จะได้เป็นพวกหอยด้วยนั่นเองนะครับ นี่เลยประมาณนี้นี่หอยไว้สุ่มเนาะนี่เลยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับหัวข้ออัปเดตไม่มีอะไรมาก แต่ว่ามีอะไรมากก็ตรงตัวละครกับระบบเกมที่เพิ่มเข้ามา ก็คือเจ้าอีเวนต์ตัวนี้นั่นเองนี่เลยนะครับอีเวนต์ตัวนี้จะมีตัวละครทั้งหมด ห้า ตัวให้เราใช้งานกันนะครับเขาจะมี สาม ตัวที่ได้จากแคปซูลนะครับสามตัวก็จะเป็นอับดุลแล้วก็เป็นตัวจากบีดแล้วก็จะเป็นเจ้าโพไซเอ้ไม่ใช่โพไซดอนเป็นคิซาเมะนะครับส่วน สอง ตัวที่เหลือนะครับจะเป็น secret จากเจ้าตัวนี้นะครับ Summer Star ก็คือเป็นโรเจอร์นะครับโรเจอร์เป็น secret จาก Summer Star ตัวนี้นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ได้จากประตูนะครับน่าจะเป็นประตูลับนะก็คือเจ้าโพไซดอนนะครับ Sea God of Trident นี่ไม่ใช่ไม่มี of นี่หว่าเออ Sea God of Trident นะฮะเออน่าจะ Trident ไม่ใช่ Trident นะโอเคประมาณนี้นะครับของที่วิธีการหาฟาร์มพวกนี้ก็จะฟาร์มจากประตูพวกนี้เนาะเวลาเราลงนะครับประตูแรกเนี่ยจะเป็น tier ศูนย์ประตูต่อมาก็จะสุ่ม tier ให้เรานี่เลยนะครับ tier มันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่แน่ใจว่ามียัน tier อะไรน่าจะมียัน tier ประมาณ สิบสอง สิบสาม ประมาณนั้นนะครับก็มีความยากในระดับหนึ่งแล้วก็มีของให้ด้วยนั่นเองอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็โค้ดนะครับโค้ดจะแจกเป็นหอยนะครับเรียกหอยได้ไหมมันคืออะไรวะอ่ะเดี๋ยวก่อนนะครับพี่ไม่มั่นใจว่ามันเรียกว่าอะไรนะตอนนี้เดี๋ยวขอดูสักครู่นึงนะครับพี่เรียกเป็นหอยเฉยเลยขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยวก่อนอ่ะทำไมไม่มีวะเอ่อช่างมันนะเหมือนจะตาลายช่างมันไปก่อนก็นี่จะเป็น <laughs> ไม่ใช่โค้ดใหม่โค้ดใหม่คือ Summer สองพันยี่สิบสามนะครับเมื่อกี้คือลิงก์ V นะเออพี่ stream อยู่นะครับนี่เลยอ่าโค้ดนี้นะครับจะได้จะได้เป็นของเอาไว้สุ่มในอีเวนต์นะครับมันเรียกว่าอะไรเอ่ยเดี๋ยวขอสักครู่นึงมีบอกไหมเป็นเป็นไข่มุกเออมันไข่มุกนะครับนี่อ่ะเป็นฟองตัวนี้เป็น pearl นะฮะอ่าโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตนี้ก็เดี๋ยวถ้ายังไงพี่ได้ตัวเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้ดูนะครับแต่บอกเลยว่าตัวเป็น meta ใหม่แน่นอนนะครับโอเคสำหรับนี้นะครับขอรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ